เปลี่ยนเรื่องคุยกันบ้างดีกว่านะคุยเรื่องเศร้าแล้วเดี๋ยวมีคนร้องไห้เพิ่มอีก เฮ้ย ไม่ได้เห็นน้ำตาพี่ง่ายๆเลยเนาะ แต่วันนั้นอยู่ในโรงหนัง เป็นทางเลย มีแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่กันครับ ข้างหน้าบอกฉันต้องฉันต้องคิดนานหน่อย บางคนบอกแปดขวบ แปดขวบมีแฟนแล้วเหรอ แปดขวบนี่อยู่เรียนอยู่ชั้นไหนฮะปสองเหรอ ไม่ช้ากว่าเรา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเข้าเรื่องเรามีตรงไหนบอกสองขวบนะ สองขวบนี่เธอเดินได้แล้วเธอไม่ต้องกินนมขวดแล้วใช่ไหม
แม้ขุนพลสองขวบครึ่งยังมีแฟนเลยครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริงครับ
เก็บไว้หลังบ้านก่อนเดี๋ยวไปคุยกัน มีคอนเสิร์ตก็ดีแบบนี้ทำให้ผมรู้หลายๆเรื่องที่ผมยังไม่รู้ จำได้นะว่าเคยมีมีแฟนครั้งแรกตอนอนุบาลสอง น่ารักมาก นั่งรถตู้คันเดียวกันกลับบ้าน พอเลิกเรียนนะฮะพอเลิกเรียนปั๊บเราก็ต้องมาต่อแถวเตรียมขึ้นรถตู้แล้วก็มาเจอกันที่แถว ขึ้นรถตู้กลับบ้านขึ้นรถตู้กลับบ้านปั๊บยังไงนั่งข้างกัน พอนั่งข้างกันเสร็จปั๊บเราก็ต้องรถตู้เนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่เราหรอกรถตู้ต้องไปส่งเขาก่อนแล้วก็ส่งเราทีหลัง ได้บายบายด้วย พอขึ้นอนุบาลสามมา หาย หายไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยไม่คิดไปเองมีซื้อทาโร่ให้กันด้วยนะแต่ก่อน เออ ฮะ อะไรนะ โห ข้างหน้าบอกไม่เชื่อไม่เป็นไรแล้วแต่ แล้วแต่ นะฮะ อะไรนะ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนชุด เฮ้ยเดี๋ยวสิ เดี๋ยวนี้บ้านเมืองมันอยู่ยากมากขึ้นข้าวยากหมากแพงเปลี่ยนหลายชุดมันเปลือง
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวจากเสร็จจากคอนเสิร์ตโบจะเปลี่ยนเป็นสีดำเสื้อกั๊กเป็นสีดำแล้วเขาจะทำงานที่นี่ต่อ
ได้อยู่นะ
ได้เลยล่ะ เป็นได้สองอย่างไม่กัปตันก็คนแทงสนุกอ่ะ
ผมก็บ่อยว่า นะ ที่เกริ่นเรื่องถามว่ามีแฟนครั้งแรกนี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเพลงเพลงเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ เอ้าเผื่อแบบเอาจะนึกย้อนกลับไปบางคนก็ย้อนสั้นหน่อยบางคนอาจจะย้อน ย้อน นานหน่อย นะผมมีเวลาให้ย้อนกลับไปตอนมีแฟนครั้งแรกประมาณสามนาทีมั้งลองดู